พระคาถาโองการทำน้ำมนต์อาบเมื่อพระศุกร์เสวยอายุ สาธุอิติปิโสภควา มือข้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นว่างคิวข้าพเจ้าขออัญเชิญพระนารายณ์ผู้เรืองเดช พระนเรศผู้เป็นเจ้าท้าวเธอจึงจะลงมาให้ข้าพเจ้าปลูกต้นเงินต้นหนึ่ง ในวันอาทิตย์เดือนห้าขึ้นเป็ดขำปีชวด ต้นเงินนั้นก็งามรวดเร็วปรากฏรากนั้นก็ยังจะรดลงไปถึง นาคบาดาลพระฤาษีท่านจึงให้อำมาตย์มารกับนางภูขวดีอยู่เฝ้ารักษา อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศบูรพาพระจันทกุมารทั้งสิบห้าพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า อิติอรหังทิพพจักขุงอิติปะทิยานัง ปุพพนิมิตตังอุปปันนังโหตุนะโมพุทธายะ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังภควาอรหัง สัพพะภะยังสัพพะโรคังสัพพะอนันตรายังสัพพะสัตรูภระวิยังสัพพะยักขาปิซาโจรังปะลายันติ อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศอีสานพระอังคารทั้งแปดพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า พุทโธราชาสิงโห จะมหานาพัง นะหันโตสีหะนาทกังพุทธัสสะ หัสสะเตชัง มาระเสนาปะระชยัง อานาวินาโมราชะสิงโห นามะลิ คาสิโภ วิชัน ปัจจะสุขัง ปุพพังปิสันทิตวา ระวินามังกะรูปิเต ราชะสิงโหจะมหาลาพังเทวมนุสสตัง พระชาโนจะมหาลาภัง ทะสุตุนังมะเนภเวปุริโสราชาสิงโหอังคาราชาวิราหิอัปปะ โรโชยังสัพพะทาระสิเนเตทะโกราชาโนตราชยติ อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศพายัพพระอาทิตย์ทั้งหกพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า อะสังวิสุโลปุสะภุภะ ภะภุสะปุโลสุวิสังอะ อะภะสังภุริสะสุปุโล โลปุสุ สะวินุ สังภะอะ นุสะปุโล สุวิสังอะ สุปุโลสุ สะภุภะปุโลสุวิสังอะโลสุวิสังอะ สุวิสังอะสังอะวิสังอะอะ อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศอุดร พระพุทธบวรทั้งสิบเจ็ดพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า พุทธพุทธาพุทเทพุทธัง พุทธธรรมะธรรมาธัมเมธัมโมธัมมัง ธัมมะ สังฆะสังฆาสังเคสังโฆสังฆังสังฆะ อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศหรดี พระราหูธิบดีทั้งสิบสองพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า อิติปฏิมานะพุทโธ นิมิตตพุทโธธาตุพุทโธ สุญญะพุทโธกายะพุทโธพุทธนิมิตตังปฏิมานะพุทโธธาตุพุทโธสุญญะพุทโธกายะพุทโธสุญญะพุทโธปฏิมานะพุทโธ ธาตุพุทโธกายะพุทโธสุญญะพุทโธปฏิมานะพุทโธธาตุพุทโธกายะพุทโธอรหังสุตตะพุทโธ อิติพุทโธธาตุพุทโธกายะพุทโธสุญญะพุทโธภควาติ อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศทักษิณ พระพฤหัสบดีภูมินทั้งสิบเก้าพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า สัพเพสุจักกะวะเลสุ ยักขาเทวา จะพรหมุโน ยังอัมเหหิกตังปุญญังสัพพะสัมปัตติสาทกังสัพเพตังอะ นุโมทิตวา สามัคคาสาสะเนระตา ปามาทะ ระหิตาโหนตุอารักขาสุวิเศสโต อีกกิ่งหนึ่งนั้นลาวชี้ไปทางทิศอาคเนสาคร พระเศร้าบาวรทั้งสิบพระองค์ท่านจึงเสกวายด้วยพระคาถาว่า ยังยังเทวะมนุษสานัง มังคะสัทธายะภาสิตังตัสสะตัสสานุภาเวนะ โหตุราชะกุเลสุขัง เยเยอารักขะกาเทวา ตัทธะตัทธาทิวาสิโน อิมินาธัมมะกาเนนะ สัพเพอัมเหหิปูชิตาสะทาปัฏฐานิปัสสันตุ สุขิตาโหนตุ นิพพยา อัปปะมัตตาจะอัมเหสุสัพเพรักขันตุโนสะทา ยัญจะโน ภาสมาเนหิ กุสลังปะสุตัง พะหุง ตันโนเทวานุโมทันตุ จิรังติทันตุสาขะตัง เยวาชะลาภู ชันทะชา สังเสหะโชปะปาติกาอเวราโหนตุสัพเพเตอเนคานิรุปัตถวาปัสสันตุอนาวัชชานิมาจะสาวัชชะ คาละมา จิรังติทะตุโลกัสสมิงสัมมาสัมพุทธะสาสนังทัดเส้นตัง โสตะวันตุนัง มัคคังสัตตวิสุทธิยา ยาวะพุทโธตินานัมหิ โลกะเชตทัสสะ สัทธุโน สัมมาเท สิตะธัมมัสสะ ปวัตตะติมเหสิโน ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเน สัมมาทารัง ปะเวชชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะ อัตตะระชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา อันตะรายังทุกขังอันตะรายังอนิจจังอันตะรายังอนัตตา ยอดนั้นก็ตรงขึ้นไปถึงอากาศพระเกศราชทั้งเก้าพระองค์ท่านจึงเสด็จลงมาเฝ้ารักษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงเสกไหวด้วยพระคาถาว่า ปะทุมุตตโร จะปูระพายังอาคะเนเยจะเรวะโต ทักขิเนกัสสปูพุทโธ หะระติเยสุมังคโลปัจฉิเมพุทธะสีขีจะพายัพเพจะเมทังกโร อุตตเรสกยะมุนีเจวะอิสาเนสรานังกโร ปะทะวิยังกุกุสันโธเอกาเสจะทิปังกโรเอเตทะสะทิสาพุทธาราชาธัมมัสสปูชิตานัตถิโรคะพยังเคมังอโศกังสัมปติตายะพังอโศกังสัมปติตายะกังทุกขโรคพยัง นัตถิ สัพพะสัตรูวิทังเสนตุเตสัญญาเยนะ สีเลนะ สังยะเมนะ ทะเมนะจะเตปิตังอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะอนาคาตัสสะพุทธัสสะเมตเตยยัสสะยัสสะสิโนมหาเทโวมหาเตโชสัพพะโสทิภวันตุเม สิโรเมพุทธเทวันจะนะลาเตพรหมเทวตา หะทายังนารายะกันเจวะ ทะเวหัตเทจะปรเมสุราปะเทวิษณุกันเจวะสัพพะกัมมาประสิทธิเม พระองค์การนี้สำหรับทำน้ำมนต์อาบเมื่อพระศุกร์มาเสวยอายุอยู่ตามการคำนวณของโหรหรือจะทำน้ำมนต์อาบในวันศุกร์ก็ยิ่งดี บำบัดทุกภัยทั้งหลายเกิดลาภสักการะดีนักเล ถ้าหากดาวพระเคราะห์ในดวงชะตาให้โทษให้ทำน้ำมนต์อาบด้วยพระคาถานี้ จะกลับรายให้กลายเป็นดี ให้เอาใบต้นเงินใส่ในขันน้ำมนต์ด้วยเป็ดใบดีนักเล